สวัสดีแฟนๆกีฬาหมัดมวยทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่มวยไทยตัวยง คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ศึก ONE lumpinee 37 นะครับ ศึก ONE lumpinee 37 ที่จบลงไปแล้วในค่ำคืนวันที่ 20 ตุลาคม ปี 66 นะครับ มีใครบ้างที่ได้รับโบนัส 350,000 บาท จากบิ๊กบอสชาตรีนะครับ กดติดตามและ Subscribe ช่องมวยไทยตัวยงด้วยนะครับ มาดูกันว่ามีใครบ้างที่ได้รับโบนัสในครั้งนี้นะครับ ซึ่งรวมเป็นยอดแจกโบนัสในค่ำคืนนี้ทั้งหมดนะครับ เฉพาะโบนัส เป็นเงิน 1,400,000 บาทนะครับ มาดูคู่แรกที่ได้โบนัสนะครับ คู่ระหว่างเอลิสคาเซมปะทะกับชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับ คู่แรกในกติกามวยไทย เอลิสคาเซมวัย 17 ปี แต่มาแรงเกินอายุนะครับ จากประเทศแอลจีเรีย ชกกับนักมวยไทย ชัยสจต้อยแปดริ้ว ซึ่งทั้งคู่เปิดหน้าแลกกันอย่างดุเดือดในยกแรกนะครับ ชกแบบดุเดือดแบบไม่ต้องพึ่งใบคะแนนจากกรรมการเลยนะครับ แบบสุดมันก่อนที่ชัยสจต้อยแปดริ้วนะครับ โดนก้านคอหลับคาแข้งของเอลิคคาเซนและชนะไปในยกที่สองแบบสุดมัน รับโบนัส 350,000 บาท จากบิ๊กบอสชาตรีไปครองได้สำเร็จนะครับ มาดูคู่ที่สองนะครับ ก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ปะทะกับพันมงคล ซึ่งทั้งสองคนสู้กันในพิกัดแคทเวท 124 ปอนด์นะครับ ก้าวไกลคนนี้จะแพ้หรือว่าจะชนะก็ไม่เคยทำให้แฟนมวยผิดหวังนะครับ ทางด้านก้าวไกลก็รับหมัดของพันพยัคฆ์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ เมาหมัดของพันพยัคฆ์ไปก่อนในยกแรกนะครับ ต่อมายกที่สองหมัดของก้าวไกลมาเป็นชุด ก่อนที่พันมงคลโดนหมัดขวาเต็มๆและร่วงไปนอนกับพื้น ชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ รับโบนัส 350,000 บาท จากบิ๊กบอสชาตรีไปครองได้สำเร็จนะครับ มาดูคู่ที่ 3 นะครับ ที่ได้โบนัสนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ ลำน้ำโขงปะทะกับสำออยน้อย ต.ภูสุวรรณนะครับ ลำน้ำโขง BS มวยไทย นักมวยมาจาก สปป.ลาวนะครับ สำออยน้อย นักมวยมาจากเมียนมานะครับ ลำน้ำโขงนักมวยคนแรกจาก สปป.ลาว ที่มาชกในรายการ ONE อายุเพียง 22 ปีนะครับ คู่นี้ซ้ายเจอซ้าย อาวุธหนักแรงทั้งคู่ ใครโดนก่อนก็ร่วงได้นะครับ โดยทางด้านสำออยน้อย โดนหมัดซ้ายของลำน้ำโขงนับ 8 ไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปิดเกม โดนหมัดซ้ายของลำน้ำโขงเข้าเต็มกราม ชนะไปในยกแรกนะครับ รับโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรี 350,000 บาทนะครับ หรือคิดเป็นเงินกีบก็ประมาณ 200 ล้านกีบนะครับ รวยเละเลย ต่อยมวยก็รวยได้ครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายนะครับ ที่ได้โบนัสนะครับ ระหว่างฤทธิเดช ส.สมหมาย ปะทะกับเทพทักษิณ ส.สองศิลป์นะครับ โดยฤทธิเดชนักมวยจากอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางด้านเทพพิทักษ์นักมวยจากกระบี่ คู่นี้บอกเลยว่าหนักแรงทั้งคู่แน่นอนครับ มีนับมีน็อกให้เห็นกันแน่ๆ โดยเทพพิทักษ์โดนนับ 8 ไปก่อน จากหมัดซ้ายของฤทธิเดชในยกแรก ต่อมายกที่ 2 ก็โดนนับ 8 ไปอีกรอบนะครับ จากการศอกของฤทธิเดช และสุดท้ายมาโดนหมัดขวาร่วงไปนอนกับพื้น และชนะน็อกไปในยกที่ 2 รับโบนัส 350,000 บาทไปครองจากบิ๊กบอสชาตรีนะครับ หากแฟนกีฬาหมัดมวยที่ชื่นชอบมวยมันแบบนี้อย่าพลาดนะครับ มาดูรายการ ONE lumpinee ของ ONE Championship นะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของมวยไทยตัวยง และมาพูดคุย หรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันเยอะๆ นะครับ สวัสดีครับ